คณะกรรมการชุมชนหมู่ที่ สาม ตำบลอ่างทอง ประชุมเตรียมความพร้อมเรือพนมพระและขบวนแห่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในศาลาโรงธรรมวัดแจ้ง ประธานคณะกรรมการชุมชนหน้าอำเภอ พร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชน คณะกรรมการพรุกรรม คณะกรรมการชุมชนสะพานหยี คณะกรรมการชุมชนท่าเรือหน้าทอน คณะกรรมการชุมชนศาลเจ้า คณะกรรมการหน้าทอน ได้ประชุมคณะทำงานการเตรียมความพร้อม ขบวนแห่เรือพนมพระของวัดแจ้ง เพื่อเข้าร่วมงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าอำเภอเกาะสมุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งที่ประชุมได้ให้คณะกรรมการชุมชน และคณะกรรมการวัดแจ้ง จัดเตรียมรถพนมพระ พร้อมทำความสะอาด ให้รถพนมพระอยู่ในสภาพที่พร้อมร่วมพิธี พร้อมทั้งมีการกำหนดรูปแบบของเรือพนมพระ โดยปีนี้แรงงานชาวเมียนมาที่ประกอบอาชีพบนเกาะสมุย จะเข้าร่วมลากเรือพนมพระของวัดแจ้งด้วย ซึ่งที่ประชุมได้กำหนดวันที่ สามสิบ ตุลาคม คณะกรรมการวัดแจ้งนำเรือพนมพระออกให้พุทธศาสนิกชนทั่วไปได้ร่วมทำบุญ และกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เป็นวันที่คณะกรรมการชุมชนหมู่ที่ สาม ตำบลอ่างทอง คณะกรรมการวัดแจ้ง และพุทธศาสนิกชน ร่วมห่อข้าวต้ม เพื่อใช้สำหรับแจกผู้เข้าร่วมงานประเพณีชักพระ สำหรับงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าอำเภอเกาะสมุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของเกาะสมุย ให้คงอยู่สืบไป รวมทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ด้านวัฒนธรรมของอำเภอเกาะสมุย ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้มากยิ่งขึ้น สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย